ตายแล้ว สี่สอง
กะกะต้อบ่ตายแต่คนสิตายก่อน คุยคุยคุยต้นสุเนียดนะ เอาสู้เขาเนี่ย ตบ
โอ้เออมา
โอ้ยที่เป็นฟ้าอย่าง
ที่มันบอกข้าม
เดี๋ยวไผไผไผเทียงไม่ได้มีกล้องวิดีโออยู่
สามสี่
ปามันไปเลย
ปั๊บ
เย้โอ้โห
เออ
ไม่ว่าเลยเลยผม
โอ้บ่เป็นบ่เป็นขี้ขี้เด้นี่
เอาผู้เปลี่ยนคนเสือกไหม คือเก่าไหมคือเก่าไหม ไม่ได้ไม่ได้เลย
เสื้อแม่บักไล่ไหลนะ
เอาเออนี่ใช่เราดีกว่าดิ
โอ้ คันบ่ว่าเป็นบ่ว่าเป็นคณะกรรมการน้ำกันเลย
เอาเนี่ยทำงานให้เรา
เอา ตบ เออ
เลือกกินแล้ว แอร์ทิกดีนะ
ห้าเจ็ด
อ่าชนะกันกูเลยหนึ่งเลยเนาะเอามาเนี่ยเก็บตัดสิน
อันนี้เก็บตัดสินมา โอ้
จบเกมแล้วนะ
ห้าเจ็ด
ห้าหก
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
สิบสองลูกเลย
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่หกสี่หก ห้าเจ็ดก็ได้สี่หกก็ได้ จะค่อยลื่นสองหน่วย สี่หกคะแนนสี่หก
เนี่ย
ห้าเจ็ดชนะห้าเจ็ดตัวนั้นสี่เท่าจะค่อยนำห้าสี่ ค่อยลื่นสองหน่วยดิ ห้าเจ็ด
มันก็เมื่อกี้นี้ได้ก็เป็นเหลือลูกนึง เป็นหาซี่เอาหาซี่เอาซี่หา
หกเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดหกเจ็ด
แม่เลยหกเจ็ดนะ
เฮ้ย
น้อยน้อยน้อยอย่าง่ายกับแม่น้อย เจ้าของเดิน
เจ็ดเท่าเหรอ
เอาเจ็ดเท่าแล้วก็ เปลี่ยนทางตัว
มาทางนี้ละ
<laughs> เสียงกรรมการเว้ย
ปล่อยมันปล่อย
ตบ นี่เป็นไงอะ โอ้ ช็อตช็อตเมื่อกี้นี่กล้องจับบ่ทันเว้ย
โอ้ยงามพะโล
กินเลยเนี่ย
โดดตบ
เลย
กำลังหมอนี่กำลังดีเว้ย
โคตรแห้งนะ
เอาสิบแล้วก็กินเลยเด้นะ
ทำละทำละ
เออ
รู้แบบนี้ว่ะ
หัวหัวเบี้ยวบ่โมเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
เจ็ด
โอ้ถ่ายวิดีโอได้หลายนาทีได้นี่
เออพอกันเอาแบบตกกินกันมาดิพอ
โอ้ ไม่ได้เราเล่นเล่นผู้เดียว
เออเอา